เซนรัส วิสแคน นั่นคือสิ่งที่เขาจำได้ เขารู้แค่ว่าเขาได้อยู่กับคุณปู่และคุณยายในเมืองเล็กๆที่เลี้ยงดูเหมือนกับเขาเป็นลูกคนหนึ่ง ทั้งสองคนนั้นได้ทำร้านอาหารพร้อมกับเซนรัสที่ได้ช่วยทั้งสองทำอาหารและอย่างอื่นด้วย
นี่เซนรัส มาช่วยปู่ตรงนี้หน่อย
ได้เลยครับคุณปู่ ทุกอย่างเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุขที่แสนจะหอมหวาน แต่สุดท้ายความหอมหวานนั้นก็ต้องหายไป เพราะได้มีอยู่วันหนึ่งที่หมู่บ้านเขาได้ถูกบุกโจมตีจากอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาเป็นเพียงคนเดียวในหมู่บ้านที่รอดมาได้เพราะปู่ และคุณยายช่วยพาหนีและถ่วงเวลาจนเขาสามารถเข้าไปในป่าหิมะได้
มีเด็กหนีไปทางป่าหิมะน่ะเหรอ ช่างมัน ปล่อยไป เดี๋ยวมันก็ตายอะไรนั่นน่ะ
เซนรัสที่หนีมาได้ก็จริง แต่ความหิวและแสบจากหิมะกัดสำหรับเขามันแสนจะทรมาน ยิ่งกว่าที่คิดเอาไว้ สิ่งที่เขาคิดได้ตอนนี้คือ ใครก็ได้ขอร้องทีช่วยฉันด้วย ก่อนที่ทุกอย่างจะดับลงไป ช่วงเวลาที่ผ่านไปหลายปี ตอนนี้เซนรัสได้เติบโตอย่างมากเลยล่ะ เขาใช้ชีวิตในทางของตนเองโดยการเป็นโจร แต่ โจรที่เซนรัสเป็นนั้นก็คือการช่วยผู้อื่น ที่โดนคนไม่ดีทำร้ายและนั่นคือบทสรุปของเขา
รีบเข้าไปสิวะ รีบเดินไปสิ จะช้าทำไม
ใครก็ได้ ช่วยฉันด้วย
เฮ้ นี่เจ้าหนุ่มทำผมตกอ่ะ <laughs> ไม่ต้องกลัวไปเจ้าหนู มีคนมาช่วยแล้วล่ะนะ นั่นก็คือจุดเริ่มต้นการเป็นโจรของเขา เขาได้รู้ว่าถึงจะช่วยไปขนาดไหนก็ไม่ได้มีวันหมดหรอก เขาก็เลยใช้เงินที่เก็บไปเปิดร้านอาหารในเมืองใต้ดินเพื่อเป็นการปกปิดตนเองเอาไว้ และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ นี่เป นายคิดว่าฉันจะได้พบหน้า พวกเขาอีกไหมอ่ะ ครอบครัวของฉันน่ะ